สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Rainbowpolis ช่องที่จะพาท่านมารู้จักประโยชน์ต่างๆที่มีอยู่ในอาหารจากธรรมชาติ ที่อาจไม่เคยรู้ ใครมีอาการเหล่านี้ลองหาสับปะรดมากินนะคะยังทัน ถ้ากินอย่างถูกวิธีเนี่ยบางทีไม่ต้องหาหมอหรือทานยาเลยนะคะ ผลไม้รสหวานเปรี้ยวๆฉ่ำน้ำแต่ก็สามารถนำมารักษาอาการได้หลายโรคเลยทีเดียวโดยบางครั้งเนี่ยไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ วิธีทานสับปะรดให้ได้ประโยชน์ก็ควรจะทานแบบสดๆและรับประทานหลังอาหารนะคะเราไม่ควรรับประทานสับปะรดตอนท้องว่าง เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร ประโยชน์ของสับปะรดนั้นมีมากมายที่ดีต่อสุขภาพนะคะจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เลยล่ะค่ะ ข้อ 1 สับปะรดนั้นมีน้ำตาลที่ได้จากธรรมชาติจึงช่วยเพิ่มระดับพลังงานในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า ช่วยลดความเหนื่อยล้านะคะเราจึงควรรับประทานสับปะรดทุกวันเนื่องจากว่ามีแร่ธาตุที่ช่วยป้องกันเซลล์เสื่อมสภาพ ข้อ 2 นะคะสับปะรดนั้นช่วยชะลอวัยบำรุงผิวพรรณให้นุ่มเนียนขาวสดใสและก็เต่งตึงเพราะว่าในสับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจนในร่างกายเลยนะคะจึงทำให้ผิวพรรณเนี่ยสุขภาพดีมาจากภายในผิวขาวผ่องใสอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง โดยเฉพาะผู้ที่มีบาดแผลต่างๆตามร่างกายนี่แหละค่ะควรกินสับปะรดบ่อยๆเลยเพราะจะช่วยทำให้บาดแผลต่างๆตามร่างกายนั้นหายเร็วมากยิ่งขึ้นแถมยังไม่ทิ้งร่องรอยแผลเป็นตามร่างกายด้วยนะคะ ข้อ 3 ในสับปะรดนั้นมีเส้นใยอาหารสูงจึงช่วยปรับสมดุลของระบบย่อยอาหารแล้วก็ช่วยลดระดับไขมันในร่างกายและลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในสับปะรดยังมีเอนไซม์ที่มีสรรพคุณในการช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดีนั่นเองค่ะทั้งนี้เนี่ยในสับปะรดมีสารเอนไซม์ที่ชื่อว่าโปมิเลนนะคะที่ทำหน้าที่ช่วยในเรื่องของการย่อยโปรตีนจากอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ที่เรารับประทานเข้าไปมากๆนั่นเองนะคะแนะนำให้ทานสับปะรดตามหลังมื้ออาหารเพื่อช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้ค่ะข้อ 4 หากใครที่มีอาการปวดประจำเดือนให้ลองดื่มน้ำสับปะรดคั้นหลังอาหารนะคะก็จะช่วยบรรเทาอาการได้เป็นอย่างดี สำหรับข้อ 5 ผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบจากการออกกำลังกาย สับปะรดเป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าในสับปะรดนั้นมีโพแทสเซียมสูงมากๆ โพแทสเซียมนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยลดและก็ป้องกันการปวดกล้ามเนื้อ จึงมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบได้เป็นอย่างดี เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับนักกีฬาที่อาจจะได้รับอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย และข้อ 6 ข้อสุดท้าย สับปะรดนั้นช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนสะดวกมากขึ้นอีกด้วย ทำให้เลือดนั้นไหลเวียนไปตามหลอดเลือดฝอยได้ดี จึงช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจาง สตรีตั้งครรภ์แล้วก็ผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาล ก็ไม่ควรรับประทานสับปะรดในปริมาณที่มากไปหรือว่าบ่อยเกินไปนะคะ หากชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Rainbowpolis และหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักและหวังดี ได้มาฟังสาระดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ